สวัสดีครับมาดูพระเครื่องหน้าร้านนะครับ องค์แรกนะครับเป็นเหรียญ หลวงพ่อเกษม นะวัดพับพานะครับเนื้อทองแดง หลวงพ่อเกษม เขมโกนะครับสุสานไตรลักษณ์จังหวัดลำปาง เนื้อทองแดงนะครับจมูกโด่งๆ อนุสรณ์นะครับสร้างอุโบสถวัดพับพา นนทบุรีนะครับปี17นะ2517นะเป็นเหรียญ ก็เรียกว่าเหรียญนิยมนะเป็นเหรียญ หลักนะเป็นเหรียญเขาเรียกว่าเป็นหนึ่งในเหรียญที่ สายหลวงพ่อเกษมเขาเล่นหากันครับเล่นหากัน เนื้อทองแดงนะครับผิว ออกมันปูนะครับ ก็เอาสัก 1,700แล้วกันนะเอา 1,700 บาทนะครับหลวงพ่อเกษมวัดพระพลา 1,700 บาท เหรียญสร้างชาตินะครับเหรียญสร้างชาติ2475ประมาณนี้นะจำไม่ผิด หลวงพ่อเดิมปลุกเสกนะครับพิธีใหญ่ สร้างชาติ สร้างชาติเนี่ยเอา600 บาทนะครับเนื้อทองแดง พระสวยนะครับถึงจะผ่านเวลามา เอา600นะครับผ่านการเวลามาเกือบ100 ปี600 บาท หลวงปู่ดุลนะครับหลวงปู่ดุลหลังตัวทอนะครับ หลวงปู่ดุลหลังตัวทอ หลวงปู่ดุลหลังตัวทอ ปี2523นะครับ แกะบล็อกสวยงามนะครับรุ่นนี้ เอา600นะหลวงปู่ดุล600 บาท <coughs> หลวงพ่อปานวัดท่ากระแสนะครับได้มาใหม่2เหรียญนะสวยๆหลวงพ่อกลวยปลุกเสกนะเหรียญละ700 บาทนะครับจมูกโด่งๆ ปี18นะเป็นเหรียญพระพุทธเสมา พระพุทธนะครับที่ หลวงพ่อกลวยร่วมปลุกเสกชัดเจนมีในหนังสือนะครับ เหรียญที่หลวงพ่อไปปลุกเสกนอกวัดนะครับมีด้วยกัน2เหรียญนะเหรียญละ700 บาทนะครับสวยๆคัดสวยมาแล้วนะครับประหลอดลุ้งๆเลย หน้าหลังเหรียญละ700 บาทนะครับ2เหรียญ คู่ละ1,200ได้นะคู่ละ1,200ได้ เหรียญปังตอหลวงพ่อพิงค์วัดโบสถ์กงธนูนะครับ ปังตอหลวงพ่อพิงค์วัดโบสถ์กงธนู ตามชื่อเลยนะครับประสบการณ์ปังตอนะครับเหรียญปังตอก็ ประสบการณ์ปังตอมีดนะครับ มีดสับหมูนะปังตอ เหรียญปังตอหลวงพ่อพิงค์วัดโบสถ์กงธนูนะครับ สวยๆนะพระออกหลุงนิดๆนะ เอา 2,700 บาทนะครับ 2,700 บาทถ้าเก็บนะรุ่นนี้นะครับ พระเคยขึ้นถึง 3,500 4,000 มาแล้วนะ ตอนนี้ก็ลงมาตอนนี้มันเป็นนาทีทองนะของคนที่เก็บสะสมพระนะครับเหมือนหุ้นนะครับพระกำลังลง น่าเก็บ หลวงปู่หนูสแตมป์หลวงปู่หนูนะครับ อายุ92 ปีนะเหรียญนี้ สร้างเมื่อตอนหลวงปู่อายุ92 ปีนะครับสวยๆ เนื้อทองแดงผิวมันปูนะ บางๆด้านหลังหนุมานสแตมป์หลวงปู่หนูเอา800นะครับ800 บาทสวยๆนะน่าเก็บนะ หลวงปู่หนูก็พระประสบการณ์ราชบุรีนะครับ800 บาท รูปหล่อหลวงปู่หลิวนะครับวัดไร่แตงทองนะ รูปหล่อหลวงปู่หลิววัดไร่แตงทอง รูปหล่อเป็นเนื้อ น่าจะเป็นเนื้อทองแดงลมดำนะครับ รูปหล่อหลวงปู่หลิว พันตัวนะครับเอา600 บาทนะ600 บาท เหรียญป้องอ้อยหลวงปู่เพิ่มวัดกลางบางแก้วนะครับสวยๆนะลายแตกนะ ตัวหนังสือชัดไม่มีล้มนะครับประหลอดทั่วทั้งเหรียญ นะจมูกนี่ ไม่มีเปิดเลยองค์นี้สวยมากนะครับ องค์นี้สวยมากผิวไม่มีเปิด ดำธรรมชาติประหลอดนะ หาตำหนิไม่เจอเลยองค์นี้เอา 1,800 นะครับ 1,800 บาทไหลแตก เอา 1,800 บาทนะครับสวยๆ เก็บสวยๆถ้าเหรียญนี้ตอบโจทย์เลยนะครับ 1,800 บาท <coughs> เหรียญขวัญถุงนะครับหลวงพ่อพรหมวัดขนอนเหนือ มหาเศรษฐีนะที่ระลึก เททองพระกริ่งชัยวัฒน์นะครับ ปี27นะขวัญถุงมหาเศรษฐี หลวงพ่อพรหมขนอนเหนือนะครับ900 บาทนะ เอา900 บาทเหรียญหลวงพ่อพรหมก็เป็นพระที่ แมงวันไม่ได้กินเลือดนะครับแล้วก็เป็น พระ ที่ลูกศิษย์แน่นนะครับสายแข็งนะ ราคาไม่ค่อยมีไม่ลงนะมีแต่ขึ้นนะ ราคาขยับขึ้นนะน่าสะสมนะพระมีประสบการณ์ ขวัญถุงหลวงพ่อพรหม900 บาทนะครับเหรียญนี้900 บาท เหรียญหล่อเล็กหลวงพ่อดำวัดตุยงนะครับ หล่อเล็กหลวงพ่อดำวัดตุยงปัตตานี เอา300แล้วกันนะ300 บาท จำทุนไม่ได้แล้วนะประมาณนี้แหละเอา300หล่อเล็กหลวงพ่อดำวัดตุยง เหรียญ M16 หลวงพ่อยิดวัดหนองจอกนะครับ M16 หลวงพ่อยิดวัดหนองจอก โอ้ด้านหลังเป็นลุงม่วงนะครับปี36นะครับประสบการณ์ ที่ระลึกผูกพัทธสีมานะปี36 20 ถึง 28ประสบการณ์ ทหารตะเวนชายแดนนะครับ ของรุ่นนี้ไปนะโดน M16 ยิงนะครับไม่เข้า ก็เลยเรียกว่าเหรียญ M16 นะครับ ของรุ่นเดียวเลยรุ่นนี้เลย M16 ไม้โพแกะรูปเหมือนหลวงพ่อกวยนะครับพิมพ์เล็กมีเล็กกับใหญ่ เล็กนี้ออกจากวัดน่าจะ500นะครับหมดจากวัดภายใน2วันนะ พิมพ์เล็กนะไม้โพแกะ เอา800นะครับเอา800 บาทนะพร้อมส่ง ใครสนใจนะครับใครสนใจ รายการไหนก็ทักไลน์มาเหมือนเดิมนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ แอดไลน์ที่ ID Line ACALVETE นะครับ หรือค้นหาจากเบอร์โทรนะ0967276947 Facebook ธนวัฒน์ ทรัพย์พ่วงนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ